4 วิธีสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ยังไงให้โตไวและสำเร็จเร็วครับ วันนี้ก็รู้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้เนี่ยยอดขายมามหาศาล และทำยังไงฮะคุณถึงจะสามารถสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้คุณเห็นพิมรี่พายไหมพอสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณ ไม่จำเป็นต้องพูดถึง feature ไม่จำเป็นต้องพูดถึง benefit จ่ายเงินไป100,000ได้อะไรมาในกล่องยังไม่รู้เลยครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้ทุกอย่างขายได้หมดข้อที่1ฮะ คุณจะต้องเริ่มต้นจากอุปกรณ์ที่มีอยู่ คุณจะไปคิดนะครับผมดู production โค้ชแบงค์ต้องใช้กล้องตัวหนึ่ง150,000ต้องใช้ไฟต้องมีทีมงานประมาณ7คน ต้องใช้ไมค์ประเภทอย่างดีฮะ ไม่รอดครับ ถ้าคุณเอาอุปกรณ์เป็นข้ออ้างไม่ได้ อะไรก็ตามที่คุณมีอยู่ในบ้านตอนนี้ครับ คุณมีมือถือที่คุณดูคลิปนี้เอามาใช้ได้ถ้าเกิดมันถ่ายวิดีโอได้เอามาใช้ได้ ไม่100กว่าบาท ไม่มี100กว่าบาทไม่เป็นไรพูดเสียงดังหน่อยก็ได้ ให้คนรู้แค่นั้นเองครับ อย่างแรกคือเริ่มจากอุปกรณ์มีอยู่อย่าเอาอุปกรณ์มาเป็นอุปสรรค อุปกรณ์ต้องเป็นเครื่องช่วย ไม่ได้เอามาเป็นอุปสรรคครับ ข้อที่ 2 คือ focus topic คุณจะเป็น expert หรือคุณจะมาให้ความรู้ช่องคุณจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอาเรื่องนั้น คุณบอกว่าคุณจะเป็น expert เรื่องแว่นโอเคเรื่องแว่น expert เรื่องไวน์โอเคเรื่องไวน์ ช่องคุณอย่าไปสเปะสปะเอาเฉพาะเจาะจงเรื่องนั้นเขาคาดหวังได้ว่าเขามาดูคุณเขาจะเห็นอะไร เฉพาะเจาะจงหนึ่ง topic มา3คือทำช่องให้มันน่าเชื่อถือครับ ถ้าคุณจะขายของนี่ช่องให้มันน่าเชื่อถือ อะไรที่มันเป็นตัวบอกถึงความน่าเชื่อถือของคุณได้ครับ เอาความน่าเชื่อถือตรงนั้นออกมา เอามาให้คนดูครับ ผมเคยบอกหลายคนนะฮะว่าคุณจะทำห้างให้มันน่าเชื่อถือเหมือนเซ็นทรัลเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เงินถึงพันล้านนะครับ คุณจะสร้างตึกมาตกแต่งให้มันน่าเชื่อถือเหมือนเซ็นทรัลอาจใช้เงินถึงพันล้าน แต่คุณทำเพจออนไลน์ทำช่องออนไลน์ให้น่าเชื่อถือเหมือนช่องเซ็นทรัลเนี่ยคุณใช้เงินพันเดียวนะครับ ทำ cover ให้มันน่าเชื่อถือโพสให้มันน่าเชื่อถืออะไรที่คุณไม่เป็น อยากเรียนรู้ไหมไม่อยากเรียนรู้ไม่เป็นไรจ้างก็ทำครับ คุณก็ไปใน จ้างฟรีแลนซ์นะครับให้มาทำภาพทำอะไรเหมือนเด็กเลยสวยเป๊ะเลยครับ พันเดียวก็อยู่ และสุดท้ายสำคัญมากข้อที่ 4 คนตกม้าตายตรงนี้คือความสม่ำเสมอ หลายๆคนทำครั้งเดียวไม่รอด หลายๆคนทำครั้งเดียวไม่รอดก็เลิก หลายๆคนทำ เดือนหนึ่งไม่รอดก็เลิก คุณกล้ายืนหยัดไหมในวันที่คุณยังไม่เห็นอะไรเลย แต่คุณกล้าอยากที่จะทำสม่ำเสมอสม่ำเสมอสม่ำเสมอไหมครับ เพจรู้รอบลงคลิป 7:30 ทุกวันมาเป็นระยะเวลาหลายปีไม่ขาดแม้แต่วันเดียว แรกๆมาคนอาจจะสนใจไม่เยอะ แต่พอถึงจุดๆหนึ่งแล้วคนรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมีคลิปวิดีโอทุกวัน 7:30 นะไปสอนความรู้เรื่องการตลาดการขาย คนมาติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ จากผู้ติดตามจากหลัก หมื่นเป็นหลักแสน จากหลักแสนเป็นหลักเกือบล้าน จากหลักล้านตอนนี้กลายเป็นหลัก1.5 ล้าน 1.6 ล้านแล้วครับ รวมช่องทางอื่นด้วยเนี่ย2 ล้านกว่าแล้วเห็นไหม ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำสม่ำเสมอ เขาจะไว้ใจได้ครับว่ามาช่องนี้เขาจะเห็นอะไร มาช่องนี้เขาจะได้ความรู้เรื่องอะไร มาช่องนี้เขาคาดหวังความบันเทิง มาช่องนี้เขาได้ความรู้เรื่องแว่น มาช่องนี้ได้ความรู้เรื่องไวน์มาช่องนี้ได้ความรู้เรื่อง งานไม้ เห็นไหม พอคนเข้ามาปุ๊บคนจะรู้คนจะเข้ามาเสพมาช่องนี้ได้ความบันเทิงนะ มาช่องนี้เป็นช่องขายของนะ มาช่องนี้ได้ความตลกนะ มาช่องนี้ได้เรื่องผีนะ มาช่องนี้ได้เรื่องสัมผัสที่6นะ เนี่ยนี่คือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ อาศัยความสม่ำเสมอครับ ดังนั้นจงจำไว้ฮะ ใช้ 4 เทคนิคเนี่ยคุณเอาไปใช้และคุณจะโตไวในโลกออนไลน์ แล้วพอคุณโตไวนะ ขายอะไรก็ขายได้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 นที่ผมบอก จะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันไม่เคยพลาดแม้แต่วันเดียวครับ หรือคุณกลัวว่าเอ๊ะ จะพลาด เอ๊ะกลัวที่จะหลุดให้คุณ เป็นเพื่อนผมใน Line @Banksupakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ